สวัสดีค่ะ พบกับ Bee Easy อีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะคะ ที่เราจะมาชวนเพื่อนๆทำต่างหูกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต่างหูดอกไม้นะคะ ซึ่งเราจะถักดอกไม้ทั้ง3ด้านแบบนี้นะคะ แล้วก็ถักใบและนำมาตกแต่งนะคะ ที่ดอกไม้แล้วก็จะได้ต่างหูน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องถัก กลีบดอกก่อนนะคะ เราจะถัก3กลีบด้วยกันนะคะ เราก็เกี่ยวไหมคล้องไหมเป็นห่วงวงกลมแบบนี้นะคะ แล้วก็เกี่ยวไหมดึงขึ้นมา ถักโซ่3ครั้งด้วยกันนะคะ เสร็จแล้วก็พันนะคะ แทงลงไปแล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็พัน แทงดึงมาทะลุ2ห่วง พันแล้วก็แทงมาดึงทะลุ2ห่วงแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะทำแบบนี้ทั้งหมด5ครั้งด้วยกันนะคะ เมื่อกี้ครั้งที่1นะคะ นี่ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4ครั้งที่5เมื่อเราทำทั้ง5ครั้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะถักโซ่3ครั้งค่ะ 1 2 3 แล้วเราก็กลับลงไปเกี่ยวไหมดึงขึ้นมานะคะ แล้วก็ดึง ทะลุ ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้มันยึดติดแล้วก็จะได้ดอกไม้กลีบที่1แล้วนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ ถักโซ่3ครั้งค่ะ แล้วก็พัน แล้วก็แทงลงไปดึงไหมขึ้นมาแบบนี้ พันนะคะ ดึงมาแล้วก็พัน แล้วก็ดึงมาอีกทีหนึ่งแบบนี้นะคะ ทำทั้งหมด5ครั้งเหมือนกันนะคะ เมื่อเราทำ5ครั้งแล้วนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ถักโซ่3ครั้ง เสร็จแล้วก็ แทงลงไป ดึงเกี่ยวไหม ขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่เราก็จะได้2กลีบแล้วนะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิม ถักโซ่3ครั้ง แทงลงไปนะคะ นี่นะคะ <coughs> เมื่อเราทำได้ทั้ง3กลีบแล้วนะคะ เราสามารถดึงไหมตรงนี้นะคะ เข้ามา ให้มันชิดกันได้นะคะ ดึงเข้ามาแบบนี้ให้มันชิดกัน เราก็จะได้ กลีบดอกไม้แบบนี้แล้วนะคะ บางคนอาจจะทำ4กลีบ5กลีบก็ได้นะคะ ต่อไปในส่วนของใบนะคะ ใบเราก็จะทำ แบบนี้นะคะ เราก็ถักโซ่ค่ะ ถักโซ่ทั้งหมด 11 ครั้งด้วยกันนะคะ เมื่อครบ 11 ครั้งแล้วนะคะ เราก็พลิกกลับลงมาแทงที่ครั้งที่ 10 นะคะ นี่นะคะ ครั้งที่ 10 แล้วเราก็เกี่ยวไหมดึงทะลุขึ้นมาเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็แทงลงไปนะคะ ครั้งที่2 แล้วก็ดึงไหมขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็พัน แล้วก็ดึงมาแบบนี้นะคะ นี่ครั้งที่2 ครั้งที่3 เราพันก่อนนะคะ แล้วก็ แทงลงไปค่ะ เกี่ยวไหมดึงขึ้นมา แบบนี้นะคะ แล้วเราก็พัน แล้วเราก็ดึงมาทะลุมาเลยทั้ง3ช่องด้วยกันนะคะ ต่อไปเราก็พันก่อนอีกเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็แทงลงไปเกี่ยวไหมขึ้นมา แล้วเราก็พันดึงผ่านมา2ห่วงนะคะ 2เส้น มันก็จะได้แบบนี้ เราก็เกี่ยวไหมแล้วก็ดึง มาอีกทีหนึ่งแบบนี้นะคะ เราทำแบบนี้4โซ่ด้วยกันนะคะ เมื่อกี้คือโซ่ที่1แล้วนะคะ อันนี้ก็คือโซ่ที่2ที่เราทำแบบนี้นะคะ พอเราได้ทั้ง4ครั้งแล้วนะคะ เราก็จะทำย้อนกลับไปเหมือนครั้งที่1ถึงครั้งที่3ตรงหัวแถวตรงนี้นะคะ เราก็พันก่อนนะคะ แล้วก็แทงลงไปเกี่ยวไหมขึ้นมา อันนี้เราก็พันแล้วเราก็ดึง ทะลุขึ้นมาเลยแบบนี้นะคะ อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการแทงลงไปเกี่ยวไหมดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็พันแล้วก็ดึงมาแบบนี้ ครั้งสุดท้ายก็จะเป็นแทงลงไปเลยนะคะ แล้วก็เกี่ยวไหม แล้วก็ดึงทะลุกันขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราก็จะได้ใบไม้ เล็กๆแบบนี้แล้วนะคะ โอเค เราจะมาประกอบกันนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้อง เอา ตัวนี้นะคะ มาเย็บติดกันก่อน ทั้ง3ด้าน อย่างนี้นะคะ เราจะเย็บ เราไม่ต้องเย็บแน่นมากนะคะ คือเย็บเป็นจุดๆไปนะคะ คือเราเย็บให้ด้านหลังมันชนกันอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก่อน นะคะ ช่องระหว่างด้านบนกับด้านล่างเราจะไม่เย็บนะคะ เราจะเย็บด้านข้างนิดๆหน่อยๆนะคะ ให้มันติดกันนะคะ นี่นะคะ เมื่อเราเย็บได้ประมาณนี้แล้วนะคะ เราก็ นำใบนะคะ มาเย็บต่อด้านล่าง เราเอา อย่างนี้นะคะ เอาด้ายใส่เข้าไปข้างใน ด้านในเลยอย่างนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวนี้เราจะเก็บอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ เอาเข็มมาเย็บตรงนี้นะคะ เข็มมาเย็บใบให้ติดด้านใน ประมาณนี้นะคะ เราจะเย็บได้ประมาณนี้นะคะ เราก็เก็บไหมได้เลยนะคะ ส่วนสีเขียวตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ใช้เข็ม นะคะ แล้วก็แทงมันลงไปนะคะ แล้วมาตัดไหมด้านล่างนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็ทำทั้งสองอันนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็นำลูกปัด สีทอง หรือว่าจะใช้ลูกปัดสีอะไรก็ได้นะคะ มาเย็บติด ตรงกลางเกสรตรงนี้นะคะ ใช้เข็มสอยเย็บเข้าไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำ ข้างล่างนะคะ ข้างล่างถ้า ใครมีลูกตุ้มหรือว่าจะเอาลูกปัดร้อยเย็บติดตรงนี้อีกทีนึงก็ได้นะคะ เล็กๆแบบนี้นะคะ ร้อย ติดอีกทีหนึ่งแล้วก็นำอันนี้เอาเข็มนะคะ เย็บสอยติดตรงนี้ นะคะ แล้วเราก็เก็บความเรียบร้อยของดอกไม้นะคะ คือบางอันเราอาจจะยังเย็บไม่ดี เราก็เก็บความเรียบร้อย เสร็จเราก็จะได้ ต่างหูดอกไม้ออกมาในรูปแบบลักษณะนี้นะคะ ยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ